ว่าจะไม่พูดแล้วนะ แต่ว่ามันอดใจไม่ไหว มันต้องพูดอ่ะ กูไม่เข้าใจคนไทยบางคนจริงๆนะ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่คนไทย เสี่ยม กูพูดแค่บางกลุ่ม อีพวกที่รู้มากรู้เยอะ แต่รู้ไม่จริงอ่ะ ฟังกูดีๆนะ ขนาดตัวหนังสืออ่ะ มึงก็ยังเอาของกูไปเลย แล้วมึงกล้าดีไงวะ คิดว่ากัมพูชาเนี่ย เคลมของเสี่ยม เอาอะไรมาพูด ขนาดตัวหนังสือของกัมพูชาเนี่ย ที่พวกมึงเอาไปใช้อ่ะ ยังตัดแขนตัดขาตัดหัวให้กลายไปเป็นภาษาไทยเลย ที่มึงตัดแขนตัดขาตัดหัวแบบตัวหนังสือเนี่ย เพราะว่ามึงอ่านไม่ออกไง มึงโง่ แล้วมึงเอาส่วนที่เหลือเนี่ย ไปสอนลูกหลานของมึงว่านี่คือภาษาไทย ที่บ้านกูอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าโจรเว้ย เขาไม่เรียกว่าคนดีหรอก เสี่ยมเอ้ย น่าสมเพชว่ะ
เขมรปากดี ไม่รู้ว่ามุดมาจากรูไหน ว่าคนไทยขโมยภาษาตัวเองมาใช้ สบายดี สวัสดีค่ะ พี่ๆ FC ทุกๆ ท่าน มื้อนี้มาพบมาพ้อกับออนเช่นเก่าเช่นเคยแล้วค่ะ ทุกคนคะ วันนี้ออนก็นำเสนอไปแล้วเนาะ พี่ๆ FC พี่ๆ FC ก็ได้ดูแล้วเนาะว่าหนุ่มเขมรคนนี้หาว่าคนสยามเนาะ หรือว่าเรียกง่าย เขาส่วนมากเขาจะไม่เรียกว่าคนไทยเนาะ ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันเนาะ ว่าเขาเรียกว่าเสี่ยมเนาะ ก็คือเขาว่าคนไทยอ่ะไปขโมยภาษาของเขามาตัดหัวตัดหางเนาะ มาตัดหัวตัดหางและให้มาเป็นภาษาไทย เขาบอกว่า เขาเรียกว่าโจรชัดๆ ออนก็งง เฮ้ย ตั้งแต่เกิดมาเราก็เห็นภาษาแต่ละบ้านก็เป็นภาษาของเขาอยู่แล้วเนาะ ก็เลยงงว่า เฮ้ย จะไปขโมยได้ยังไง มันก็มีอันนี้ ออนก็เลย เออ หนุ่มคนนี้ออกมาจากที่ไหนเนาะ ถึงกล้ามาพูดว่าคนไทยไปขโมยภาษาของเพิ่นมาใช้นั่นเองนะ ออนละนะ พี่ๆ FC ออนละอยากรู้จริงๆ ว่าเขาเอาคำพูดว่าเสี่ยมมาจากไหน หรือว่าอยากให้คนไทยเจ็บใจเนาะ แต่ที่แน่ๆ คือออนบอกเลย ออนเข้าใจคนไทยว่า ไม่มีคำว่าคนไทยจะเจ็บใจ เพราะว่าคนไทยเขาจะภูมิใจอยู่แล้ว จะเรียกยังไงก็เรียก เขาไม่เคยค่ะ เขาไม่เคยคำว่าเจ็บใจ จะเรียกคนไทยหรือเรียกเสี่ยมก็ได้ เพราะว่าเขาก็เคยแบบแต่ก่อนเนาะ คนอื่นเขาจะเรียกอย่างนั้น แต่ที่หลักๆ คือที่ว่ามาเป็นคนไทย เพราะว่ายุคสมัยนี้ แต่เขาก็บอกว่าเรียกยังไงก็ได้ เพราะยังไงก็เป็นคนไทยอยู่ดี และเป็นคนจิตใจแบบนี้อยู่แล้ว แต่แตกต่างกับหนุ่มเขมรคนนี้เนาะ ที่เรียกอย่างโน้นอย่างนี้ให้คนอื่นแบบว่ายังไงอะ ทำตัวแบบ ให้คนอื่นเขาแบบว่ายังไงอะ ให้ทำตัวให้สงสัยอะ ทำตัวให้สงสัยแล้วกันเนาะ ทำตัวให้น่าสงสัย ทำตัวให้แบบว่าน่าสนใจอะไรเงี้ย ว่า เอ้ย คนนี้มาจากไหน ที่แน่ๆ คือทั่วโลกเขารู้แล้วเนาะ แม้แต่เคลมเพลงเนาะ ทั้งแบบเคลมเพลงไทย เพลงลาว โอ้โห สารพงสารพัด ออนบอกเลย โอ้ ถ้าแบบ ออนก็อยู่นิ่งๆ นะ ที่ผ่านมาอยู่นิ่งๆ แบบ เราก็เข้าใจเลยว่า เขมรชอบเคลมจริงๆ แล้ว เพราะว่าจากเพลงลาว เพลงอะไรเนาะ เขาก็เอาไปดัดแปลง แต่ดนตรีอะไรเนาะ ก็ยังเป็นแบบดนตรีเดิมอยู่ แต่ว่าเสียงของเขาเนาะ เขาจะไปแบบภาษาของเขานั่นแหละ ภาษาเขมรของเขาแหละ แต่เราที่หลักๆ ก็คือเข้าใจหัวอกคนไทยเลยค่ะว่า เวลาที่โดนเคลมน่ะ มันรู้สึกยังไง ไม่ว่าจะเป็นอะไร ทั้งเพลง ทั้งวัฒนธรรมเนาะ ทั้งหลายๆ อย่างเนาะ เราก็เลยเข้าใจ อ่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านคอมเมนต์ของพี่ๆ คนไทยกันเลยค่ะ ว่าพี่ๆ คนไทยเขาจะรู้สึกยังไงเนาะ กับหนุ่มเขมรปากดีคนนี้เนาะ ว่าเมื่อเขาลงคลิปไปแล้ว แต่ว่าล่าสุดนะพี่ๆ FC เนาะ ออนเข้าไปดูในติ๊กต็อกของเขาแล้วแหละ เขาปิดคอมเมนต์หนีไปแล้วเนาะ ปิดคอมเมนต์เขาแล้ว เพราะว่าโดนถล่มเยอะนั่นเอง คอมเมนต์แรกเนาะพี่ๆ FC เซียม เสียม สยาม คือไทย หลายสถานที่ไทยยังใช้ชื่อเก่า สยามพารากอน ไอคอนสยาม อื่นๆ คนไทยเราภูมิใจกับชื่อเก่าจ้า ไม่โมโหเลยจ้า เออ เนาะ อีกคนนึงเขาบอกว่า คนที่พูดอยู่นั่นมันภาษาไทยนะ เขมรเป็นทาสสยามมา 400 ปี เอาอะไรมาคิด ออนก็งงเนาะ อ๋อ ว่ายังไงอะ พูดภาษาไทยเนาะ แต่ว่าไม่ชอบคนไทย แล้วก็หาว่าคนไทยเอาภาษาเขมรมาดัดแปลง อีกคนนึงเนาะ เขาบอกว่า เด็กเมื่อวานมันรู้ทุกเรื่อง กะมันสำหรับคุณจะเรียกเสียมเรียกไทยเรียกสยามได้หมด ภูมิใจที่เกิดในแผ่นดินไทย ใช่เลยค่ะ คนไทยเขาไม่สนใจว่าจะเรียกอะไร เพราะว่ายังไงเขาก็คือคนไทยและเขาก็ภูมิใจเนาะ อ่ะ อีกคนนึงเนาะทุกคน คนหนึ่งเขาคอมเมนต์มีเหตุผลมาก เขาบอกว่า นอกจากประเทศไทยและ สปป. ลาว จะพูดภาษาในตระกูลภาษาไทกะไดแล้ว ในประเทศจีนมีชาวจ้วงในมณฑลกวางตุ้งก็พูดในภาษาตระกูลภาษาไทย นอกนั้นก็ยังมีไทลื้อในสิบสองปันนาของมณฑลยูนนานก็พูดภาษาไทย ในประเทศเวียดนามทางทิศตะวันตกเฉียงใต้แถว แถวเดียนเบียนฟูมีไทดำ แถวพม่าในรัฐฉานมีไทยใหญ่ แถวแคว้นอัสสัมประเทศอินเดียก็มีไทอาหม ก็พูดตระกูลภาษาไทย แต่สำหรับภาษาเขมร นอกจากในกัมพูชาแล้วไม่เห็นมีถิ่นไหนพูดภาษาเขมรเลย ส่วนที่เขมรบอกว่าเซียมมาเอาตัวอักษรเขมรไปดัดแปลงเป็นอักษรไทย ขอบอกว่าตัวอักษรไทยมีมากกว่า 700 ปีเนาะ ส่วนตัวอักษรเขมรเกิดจากพระชาวเขมรที่มีบรรดาศักดิ์เป็นสมเด็จเนาะ พระสุคนธาธิบดีที่รัชกาลที่ 4 ในให้กลับไปเขมรเมื่อนักองค์ด้วงของครองราชย์ อ๋อ ทำให้คนเขมรมีอักษรใช้แต่บัดนี้เป็นต้นมา หากใครอ่านตัวอักษร คอมเมนต์สุดท้ายเนาะ ขนาดมันด่าคนไทยมันยังใช้ภาษาไทยมาด่าเลย สรุปภาษาใครมีอิทธิพลมากกว่ากัน ก็ดูเอานะ แค่นี้ก็รู้ว่าใครขโมยใครกันแน่ <laughs> ก็จบกันไปแล้วเนาะจ้า พี่ๆ FC จ๋า พี่ๆ FC จ๋า มีความคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้เนาะ ส่วนออนนะ ออนบอกเลยว่าตลกมากกว่านะ ด่าคนอื่นไม่ใช้ภาษาตัวเอง แต่ว่าใช้ภาษาไทย แล้วหาว่าคนไทยเนาะ แล้วหาว่าคนไทยมาดัดแปลงภาษาของเขมรมาเป็นภาษาไทย โอ้ย หัวจะปวด แต่ละมื้อแต่ละวันนี่พันเรื่องราวจริงๆ เขมรนี่เนาะ คืออยากบอกเลยว่า ส่วนเคลมนี่ก็ไม่ธรรมดาเนาะ โอเคค่ะ พี่ๆ FC คลิปนี้เนาะ ออนก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ ออนก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆ ท่านที่รับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้ค่ะ พี่ๆ FC มีความคิดเห็นกันยังไงบ้าง ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันค่ะเนาะ ว่ามีความคิดเห็นยังไงบ้างกับคลิปหนุ่มเขมรปากดีคนนี้ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ